ทุกคนคะวันนี้ค่ะในช่วงของมากับแอลนะคะแอลพาทุกคนค่ะมาที่ร้านนี้ WakiWaki นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านในใจของแอลเลยนะ เห็นทุกคนเห็นเมนูไหมน่าจะพอรู้แล้วนะ ถ้าเมนูแบบนี้ก็ต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เมนูข้างในเขาจะมีแบบเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะซูชิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เมนูที่แอลสั่งมามีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ในช่วงของมากับแอลค่ะ วันนี้แอลก็จะพาทุกคนนะคะ มากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นอาหารวีแกนสไตล์ญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นทั้งร้านนะคะ และแอลกินมาหลายเมนูมากๆแล้ว แล้วก็มีเมนูที่แอลชอบมากๆ มาทีไรจะต้องสั่งนะคะ ก็จะฟินมากๆเลย ก็จะมีตัวที่เป็น signature ของเขานะคะ ตัว WakiWaki แล้วก็ตัวที่ทีมงานชอบมากๆน้องแอลก็ชอบด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวอันเนี้ยมันเป็นอะโวคาโดข้างในทุกคนนี่นะคะอะโวคาโด black hole maki นะคะ ตัวเนี้ยมันจะแบบ crispy crispy หน่อยๆ คือมันจะมีความกรอบๆกรุบๆ แล้วก็ความหวานแบบลงตัวมาก นอกจากนั้นค่ะแอลสั่งเป็นเกี๊ยวซ่า ที่นี่เกี๊ยวซ่านะคะของเขาเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะ ก็จะมีแบบแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบทอดเนาะกับแบบนี้ก็จะแบบจีๆบนกระทะนะคะ แต่ว่าวันนี้สั่งเป็นแบบนี้มาค่อนข้างฟิน มีแบบ หก ชิ้นกับ สิบสอง ชิ้นค่ะก็สั่ง สิบสอง ชิ้นตลอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูอาหารนะคะ จะหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาร้านนี้นะคะ แนะนำเลยว่าให้โทรมาจองก่อน เพราะว่าที่ร้านนี้นะคะ เขาจะมีโต๊ะอยู่ค่ะไม่เยอะมากนะคะ ก็จะมีโต๊ะที่เอานั่งตรงนี้นะ แล้วก็จะมีแต่เอ้ยแต่ว่าข้างๆมันยืดออกมาได้ด้วย ตรงเนี้ยมันมีที่ยืดออกมาแบบเออนั่งเป็นแบบเซตใหญ่ได้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโต๊ะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ
Okay.
อ่าตอนนี้มาแล้วขอบคุณค่ะ พอเรามานั่งปุ๊บสิ่งที่แอลชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติร้านญี่ปุ่นทุกคน เขาจะแบบถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเนาะเขาจะชอบเสิร์ฟซุปยูสุเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเขาเรียกซุปอะไรนะซุปมิโซะ <laughs> อันเนี้ยมันจะข้นแบบประมาณหนึ่งนิดนึงนะคะก็จะเป็นสไตล์เขาเนาะพอเราคนแล้วมันก็จะแบบเป็นสีประมาณเนี้ยทุกคน ก็จะมีแบบสาหร่ายเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเข็มเห็ดเข็มทองกรึบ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 นะคะ อือหือ แอลชอบกินก่อนกินอาหารน่ะ มันรู้สึกแบบ เปิดเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมันเป็น เหมือนการ กินก่อนกินอาหารหลักอ่ะเขากินเขาเรียกกินอะไรอ่ะ รสชาติดีบอกเลยอะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ ก็ชาร้อนน้องแอลมาแล้วนี่นะคะ เป็น Japanese tea นะคะ นี่เป็น hot นะ เป็นแบบร้อนนะคะ เป็น refill หรือว่าใครชอบดื่มแบบเย็นค่ะ เขาก็มีเป็น green tea refill แบบเย็นเหมือนกัน ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกแบบ soft drink ต่างๆ มีน้ำดื่ม มีโซดา มีโค้ก โค้กไลท์นะคะ แล้วก็สไปรท์ค่ะ ส่วนใครที่ชอบคอมบูชาก็จะมี สาม ตัวนี้ให้เลือกนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งมาดื่มกันได้ค่ะ เกี๊ยวซ่าของน้องแอลมาแล้ว เมนูที่น้องแอลชอบมากๆ ขอเอาตัวนี้เลย ดูซอสมันชุ่มดี ตัวเนี้ยแอลบอกเลยนะว่าแบบเขาทำได้ออกมาไม่เลี่ยนนะ ไม่เลี่ยนนะคะ แอลชอบอ่ะ หนีบไม่ได้ โอเค ชุบ เขาจะโรยงาขาวนะคะ แล้วก็จะโรยผักตัวนี้เรียกอะไรต้นหอมอะไรแบบนี้เนาะ มาเป็นต้นหอมซอย แล้วก็รวมถึงตรงนี้จะเป็นผักกะหล่ำนะคะ ตัวน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำซอสที่ราดมาบนแบบกะหล่ำปลีอ่ะคือดีมาก คือมันต้องกินคู่กัน คนก็ต้องหยิบมาแบบนี้ ฟึบ สำหรับน้ำซอสหน่อยๆ ชูบ นี่
มาต่อกันที่เมนูนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะก็เป็นอะโวคาโดแน่นๆ แล้วก็ขนมปังเป็นเกล็ดขนมปังกรอบๆนะคะ รอบเลย แล้วก็คำใหญ่มาก ต้องหั่นครึ่งค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่สามารถมันใหญ่จริงๆ แล้วน้ำซอสที่ราดมาคือดีงามมาก หืม บอกเลยทุกคนคำนี้กินเข้าไปแล้วว่าฟินอะ อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆนะคะ แอลบอกเลยว่าตัวเนี้ย recommend อีกหนึ่งอันเลยค่ะ อะโวคาโดสดมาก love เลยค่ะ
มาต่อกันที่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยกินตั้งแต่มาครั้งแรก แล้วก็เวลาแอลแบบไปทำงานนะคะ หรือว่าไปไหนก็แล้วแต่เราไม่ได้มาที่ร้านนะ สั่งเมนูนี้ตลอด เมนูนี้จะมีทั้งหมด สิบ คำ แอลสามารถกินคนเดียวได้ <laughs> หมดเลยนะคะ แล้วก็น้ำซอสที่เขาราดมาค่ะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นน้ำซอสแบบหวานๆนะคะ แบบหวานหน่อยๆ ไม่หวานมาก แล้วก็ตัวนี้อยากให้ทุกคนดู ซอสตัวเนี้ย มันจะมีความเผ็ดนะคะสำหรับสีแดง แล้วก็มันจะมีความแบบว่าตัดกันนิดหน่อยสำหรับสีส้มนะคะ มันจะมีความเผ็ดๆของมันเบาๆ แล้วก็มีความมันๆ รวมถึงสีขาวก็จะมีความแบบ เปรี้ยวๆนิดนึง ซึ่งทั้งสี่ตัวเนี้ยเวลาเอากินนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเขาจะให้มาเพื่อที่จะให้เราจิ้มแหละทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในตัวของ เจ้าซูชิตัวเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นข้างบนเขาจะโรยเป็นแบบพริกพริกเอ่อพริกป่นมานิดนึงงาดำงาขาวนะคะแล้วก็มีตัวเนี่ยหอมซอยแบบยิบยิบเลยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเห็นนะคะไส้ในแบบชัดๆค่ะก็น่าจะเป็นตัวที่มันนอนอยู่ตรงนี้เนาะมันก็จะมีตัวที่เป็นเนี่ยค่ะอะโวคาเออไม่ใช่ขอโทษเออมีอะโวคาโดด้วยมีอะโวคาโดนะคะแล้วก็เนี่ยมันในคำมันจะมีบีทรูทค่ะบีทรูทบำรุงเลือดนะคะทุกคนแล้วมันก็จะมีเอ่อตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรหัวไชเท้าใช่ปะคะ แล้วก็สาหร่ายแน่นอนสาหร่ายพันมาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นแบบเนื้อเนื้อที่จะแบบเป็น plant-based นะคะ แต่ทุกอย่างคือแอลบอกได้เลยว่าลงตัวเมนูเนี้ยเผ็ด เผ็ดหน่อยๆ คือคนไม่กินเผ็ดกินได้นะ เดี๋ยวเอามาดูสูตรของแอลเวลาแอลหยิบมันขึ้นมาแบบนี้ เพราะจริงๆตัวนี้ก็มองเห็นชัดเหมือนกันนะ นี่นะคะไส้ในของมันจะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ อ่าเวลาแอลกินแอลก็จะจิ้มอันนี้ก่อน หรือหลังก็ได้แล้วแอลก็จะมาแบบนี้เลยค่ะปาดไปเลยปั๊บ ไว้ แล้วก็ กินค่ะ อื้อหือ ความชอบอย่างหนึ่ง พริกพริกที่เขาโรยมา มันเผ็ดก็จริงนะทุกคนแต่ว่า แอลไม่รู้ทำไมว่าพริกป่นร้านเนี้ยที่เขาโรยมาข้างบนอ่ะ มันหอมอ่ะ เวลาเรากินเข้าไปอ่ะ พอมันเข้าปากปุ๊บอ่ะ รสสัมผัสของพริกอ่ะมันไม่ได้เผ็ดไปที่ลิ้นนะแต่มันกลับหอมขึ้นไปแล้วเหมือนแบบ aromatherapy ยังไงไม่รู้อะ แอลยกให้จานเนี้ยเป็น comfort food ของแอลอีกหนึ่งเมนูแล้วก็เป็นเมนู recommend ด้วยนะคะทุกคนใครที่มากินนะคะเป็น vegetarian อยู่แล้วนะคะ กินได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กินเป็นวีแกนต้องบอกทางร้านเขานะคะว่าเราขอเป็น option ของวีแกนนะคะซึ่งทางร้านเขาก็จะแบบมีแบบว่าสูตรหรือว่าส่วนประกอบนะคะที่ใช้กับการทำวีแกนโดยเฉพาะซึ่ง อร่อยด้วยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินวีแกนกิน vegetarian อย่างเดียวนะใครที่รักษาสุขภาพหรือ อยากลองกินดูว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นจริงหรือเปล่า แนะนำค่ะสำหรับใครที่อยากมานะคะแอลแนะนำจริงๆมีที่จอดรถนะคะถ้าเกิดว่ามาปุ๊บนะคะขับเข้ามาในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่นะคะป้าเข้ามาถึงประมาณแบบสักระยะหนึ่งนะคะก็จะเห็นคำว่าอาสาการ์เด้นนะคะเราก็สามารถเลี้ยวเข้าไปนะคะแล้วก็เข้าไปจอดรถได้แล้วบอกว่ามารับประทานอาหารนะคะที่ร้านนี้นอกจากนี้ค่ะเขายังมีในแพลตฟอร์มของ Delivery ด้วยก็สามารถสั่งกันได้ใครที่อยากมาแอลแนะนำจริงๆว่าร้านนี้เนี่ย cool มากสำหรับแอลคือแบบแอลกินบ่อยมากเลยนะ <laughs> แอลมาบ่อยมากนะคะก็แนะนำกันละกันนะคะอย่าพลาดค่ะกับร้านดีๆแบบนี้วากิวากินะคะเมนูอาหารมังสวิรัติอาหารสุขภาพอาหารวีแกนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ